มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกินไปไหม ร้านไก่ดังปฏิเสธให้บริการบุคลากรทางการแพทย์เข้าร้าน เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์นะคะ กรณีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งออกมาโพสต์ถึงพฤติกรรมของพนักงานร้านไก่ทอดชื่อดัง ที่ปฏิเสธการให้บริการเพราะว่าเห็นเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เพราะหวั่นกลัวโควิด โดยผู้โพสต์ระบุนะคะว่า เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไม่ใช่ติดนะคะ ช่วงนี้ใครอยู่สมุทรสาครทำใจนิดหนึ่ง ใครเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทำใจนิดหนึ่งนะคะ ล่าสุดหลังจากจังหวัดสมุทรสาครล็อกดาวน์ทำให้ร้านอาหารต่างๆไม่สามารถนั่งกินได้ หลายๆร้านนะคะก็ปิดไป เมื่อวานดิฉันอยู่เวรแถวโรงพยาบาลดิฉันก็เนอะ ของกินก็หายากอยู่แล้วก็เลยขับรถไป แต่ด้วยความที่อยู่เวรก็ใส่ชุดหมออยู่เวรไปซื้อของจะมากินที่หอ ไปถึงโลตัสแถวบ้านแพ้ว มีเจ้าหน้าที่ให้เซ็นชื่อแล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ถามดิฉันด้วยน้ำเสียงแข็งๆว่าพี่ทำงานที่โรงพยาบาลเหรอคะ แผนกอะไร ก็เลยตอบไปว่าแผนกเด็กมีอะไรเหรอน้อง อ๋อ ถ้าพี่ทำงานแผนกนั้นจะไม่ให้เข้าค่ะ อหอ อหอ ที่ไม่ได้แปลว่าโอ้โห คืองงมาก อะไรกันน้อง ไม่เคยเจอ ถามว่ามีใครอยากสัมผัสคนไข้ติดโควิดไหม ถามว่าถ้าวันนี้น้องเป็นโควิดไปโรงพยาบาล จะมีใครปฏิเสธการรักษาน้องไหม คำตอบก็คือไม่มีหรอก ทุกคนมีสิ่งที่เรียกว่าจรรยาบรรณ หลายๆครั้งต้องรักษาคนไข้กลุ่มเสี่ยง รักษาคนไข้ คนไข้ติด ที่พวกเราเองรักษาเสร็จก็ต้องมากินยาป้องกันไม่ให้เราติด เราไม่เคยบ่น ไม่เคยปฏิเสธนะ เข้าใจว่ามันเป็นงานของเรา บุคลากรทางการแพทย์ก็คือคนเหมือนกัน เขาก็มีวิธีป้องกันตัวเอง อาจจะดีกว่าประชาชนทั่วไปซะด้วยซ้ำ ทุกคนมีครอบครัว มีคนที่ต้องปกป้องเหมือนกัน รู้สึกเฟลมาก ไม่ทราบว่าใครเป็นคนคิดนะ ว่าไม่ให้บุคลากรทางการแพทย์เข้าร้านเนี่ย อย่าให้มีไข้บ้างนะน้อง อ๋อ แล้วน้องกลัวแต่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย คนอื่นที่เข้าร้านไปพื้นที่เสี่ยงมาไม่ปกป้อง น้องไม่ถามเลย คงไม่ได้ติดจากบุคลากรทางการแพทย์หรอกลูก ปลอภาพประกอบจากหน้าห้องน้องหมอคนหนึ่งที่ต้องกักตัว เนื่องจากผู้ป่วยปกปิดประวัติตัวเอง บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาสัมผัสมาเขาจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ